ก่อนอื่นเราก็จะมาเทแป้งนะครับ ใส่ตะแกรงเพื่อร่อนแป้งนะครับ ใส่ผงฟูใส่เกลือลงไปนะครับเสร็จแล้วเราร่อนแป้งใส่โบนะครับ จากนั้นเราก็เทน้ำมันใส่นะครับตามด้วยนมนะครับตามด้วยกลิ่นวานิลานะครับแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็จะตามด้วยไข่แดงนะครับทีละฟองนะครับ ตีให้เข้ากันนะครับไม่ต้องเข้ากันมากนะครับเอาแค่ประมาณนี้ก็พอนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาตีไข่ขาวกันนะครับ พอตีไข่ขาวได้สักแป๊บหนึ่งครับเราก็เติมน้ำตาลทรายนะครับใส่ไป2ส่วนนะครับ ก็ตามมะนาวไปด้วยสักครึ่งซีกนะครับ เราก็จะตีไข่ขาวให้ขึ้นตั้งยอดแบบนี้นะครับตั้งยอดอ่อนๆนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ จากนั้นเราก็จะนำทั้งสองส่วนมาผสมกันนะครับผสมทีละน้อยนะครับ เริ่มจากนำไข่ขาวนะครับทีละน้อยนะครับมาผสมกับส่วนแรกที่เราตีไว้นะครับ ตะล่อมเบาๆนะครับเกิดเราตะล่อมแรงๆจะทำให้ฟองอากาศของไข่ขาวยุบตัวนะครับ ตะล่อมให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับจนกว่าส่วนที่1กับส่วนที่2นะครับให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาเทใส่พิมพ์นะครับ แล้วเราก็จะนำใส่เตาอบนะครับในอุณหภูมิ150องศานะครับการอบนะครับเราก็จะอบด้วยน้ำนะครับ เราก็จะเทน้ำใส่ถาดไปนะครับ เราก็จะอบกันที่อุณหภูมิ150องศาเป็นเวลา50นาทีนะครับ